สบายดีปะลุงพวกกับส่งน้องมอสคือเก่าปะลุง
เออน้องมด
น้องเยี่ยมเป็นตากล้องใหายปะลุงไง
สวัสดีปะลุงน้องมอสบ่มามาแต่โทรศัพท์
แมน
มาแต่ซ่อง
มาจากกล้อง
มาแต่ซ่อง
ไปพี่น้อง
แมงซอนปะลุง
มาแต่ซ่องผู้กำกับบ่มา
แม่นครูกำกับมันซ่องนะบริมา มาแต่
จักเนาะอันยากเวียกบ่
ผู้กำกับเพิ่นจักเพิ่นไปใช้ออกหน้าบอกผู้กำกับนะ
อยากเรียกส่วนตัวบ่
เพิ่งบ่ อันอาหารบ่มีติแม่แม่พายนะ
มากับแม่น้องเดือนปะลุงเลย
แจ้ตัวไหนบ่มี
แน่เจนะ
แมงซ้อนก็ได้หลายเติบแล้วปะลุง
ยับมาแจ้
อ๋อตัวจะได้เครื่องขุแล้ว
ไปแล้วคนนั้น
ยังเห็นอยู่บ่
ยกประทัน
จกกับบ่ทันมาซะ
มันพาขึ้นพาลง
อ่ะ เก็บมา
ไปคุณมาแจ้ดิ
ไปขึ้น
วันนี้วันศิล
มันก็ยังเก็บอยู่ปะลุงเลย
ป้าขึ้นไฟเทิงใช่ปะ มันเลิกบ่คุณ
ขุดแมงซ้อนบ่นะ ขุดแมงซ้อนปะลุงเลย
พาไปขุดที่ดอกแล้วโดนเนาะ
แม่ก็ขุดจิโร่
หัวผู้ บนดินอ่อนมันจ้ะ
ลง
แล้วมันคือมีน้ำมัน
มันลงลุ่มแล้วนะ
มัน
ไป ขึ้นไปห้างมึงเทิงปะลุงเลย
แม่นละเยี่ย
ฟ้าผักขะแยงยังเคี้ยวมันทุ่มอยู่พวกงามแท้ เอาไปใส่แกงหน่อไม้เนาะ
คนเห็นเลย
พอดีฮักมันมาแกงเลยฮะ
เอาทุกอย่างน้องอ้อน
เอาสักอย่างวะ
อ้อนเอาทุกอย่าง
หลอดหัวคนปะลุง เสียบอีกปะลุง จัดไปอย่าให้เสียว่ะจ้ะ อันบนเขาจะเหยียบมัวเนี่ยปะลุงฮะ
มันแข็ง
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องอ้อนปะลุงเนี่ย
เหยียบ ตอน
อันนี้ก็น้องอ้อน
มั่วแล้วเหยียบหน่อยเรียน
มันมีหมักฮีนนั่นนะ
ลงบ่
งัวบ่ ตักน้ำมาเหยียบน้ำหมองัว มันมีหมักฮีนนั่นเนาะ
เจ้าว่ามีบ่จักแม่น
ฮะ
มันจะคุยมันเนาะ
เจ้าว่ามีมันความบ่จัก
มันจะล่มหรือบ่
เอามันหล่ม
มันบ่ลองกับบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
ป้าโทษ บอกได้จอยบ่ล้ม
ลูกหัวเข่าเด้อ
หนีได้ขึ้นเลย
อ่ะมีเซยบ่อนควายเหยียบ มากระไรตัวหนึ่ง
เนี่ยดี
สาน้ำกันเลย
ยังเจ้าว่าเหียได้ขู่
ออกไม่ถูกเลย
ตกลงมาแล้วออกได้ขู่นะวะจ๊ะ
สาน้ำขึ้นแล้วก็เหยียบปะลุงเลย
บ่เขาเหยียบขู่
เหยียบนะ หล่นอยู่ป่ะ
ไม่ใช่บาทนี่เหยียบ
เอาเซ่กับไปน้องออน
อะไรมันลมมันแห้งๆเลย
ไอ้น้อง นี่มันอยู่นี่
มีว่างนะลงไปหามันใหม่บัดนี้
บ่ เออตัดหาแล้ว
ต่อจากกัน
บ่อนให้เจ้าเหยียบผู้
บ่ต้องตัดมีแต่ถ่ายเอาวันสองตอนกัน
เป็นแต่สิมีลาย
แล้วก็เอาทีหา กระโดดโดดแล้วก็ถ้าโดดแรกอัพลงยูทูบได้
จ้ะ
ตัดต่ออยู่บ่
ตัดต่อสองคลิปด้วยกันแล้วก็พอ
มีว่างนี่บ่มีบ่
ที่มันมีควยมันน่ะลบไม่ใช่ มีควยมันบ่
หัวกิน เหยียบเอา
ลองดู
ลกออกบ่ได้ปะลุงลกออกกินเหยียบ ดึงหัวถังหัวทืดยังบ่ขึ้น
สุดลูกกับบาทนี่เลยพี่น้องเอ้ย
สังเกตดังอ่อนปะลุง
บ่ถึง
อ่ะดึงดึงดึง อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยววันเจ็บหรอก
เด้นะขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง
ยิ้ม
นี่นะ
สาน้ำใสนะ สาน้ำใสแล้วก็เหยียบปลาลงมัน <laughs> สิมีบ่
บ่ส่ง
ส่งแล้วบ่เห็น มันมีเท่านี้ฮะ
บ่มีโทรให้ลุง
เจ็บจัก
ก็สูงเป็นซอน เนาะเดี๋ยวเอาให้ลูก
เจ๊
เออ
มันบ่มีจำปาลุงเลย
ไปทอพายลูก
เป็นตาสิได้เมื่อไว้แหละ
เจ้าบอกให้เหยียบได้
เป็นตาสิได้มือเอาไว้ ให้ลมนั่นหลาย
เพิ่นอยากเมื่อแล้วเนาะ เพิ่นอยากเมื่อแล้วเด้เพิ่นเมื่อย
มองเก่าเด้
แม่นเมื่อแล้วก็อยากเมื่อเลยแล้ว
มองเก่าอะเด้ ต่อมองเก่า
ก็ไปโดดไปเหยียบต่อบังเก่าวะ ไปต้องเมื่อ
ในบ่อนนั้นซาหนาวขึ้นมาเด้
ต้องเมื่อกระยางวะเหยียบ เอาต้นหอมมือแรงมาเลย
น้องเหี่ยวบ่ไหวบ่ไหว
ไปเมื่อเลย
เราให้แค่ห้องมาซื่อๆห้องมาวากวากวากเกือบพี่บ้า
ยางมาถงเมื่อ ห้อง
รถก็ขี่มาปานนี้อย่าให้อย่างกระตึงอยู่
ห้องวากวากเมื่อจะเป็นผู้ชาย
โอ้กระแจรถกับบ่ได้มา จากว่าเขาเจ้าหลักถอดกระแจไปแล้วไปจัก
โอ้ พี่เจ้าจะออกประตูได้บ่
ท่านอัน แยกแต่หนาบูดพี่น้องเอ้ย หนาบูดเรือใต้ใช่ไหมเรือผ่าเปียกเนาะ
บ่เห็น เออ
เป็นไรเติบ
เครื่องคุแล้วว่าซั่นไปเมื่อ ไป
บ่ตอนนี้บ่มีหยังพี่แต่อยากเมื่อ มันคือ เพิดผัดที่อุปุไปที่ช่างหนอนนะ
เป็นหลอกหา
เราหาบอนเหยียบ มีแต่ว่าอยากเมื่อแล้วเด้อนั่นแหละ เอาเมื่อขัว เอาเมื่อทอดบ่
หัวก็ได้จอก็ได้
มันอยู่เลิกได้มันนะ
ทอดนั่นบ่วะ
มันแข็ง แม่น้องเดือนเราบ่เมื่อยแล้วเพราะว่าเรามีลูกสองคนเรา
<laughs>
เพราะว่าลูกเรายังหากินอยู่
เฮ้ยนางก็จะนอน แม่บอกกลุ่มปากลูกปากกลัวบ่
ยันกุบปากลูก
เธอจะขึ้นมาเธอก็ขึ้น
เนี่ยในตีน
ถูกหน้าไป มาเถิด
มีหลาย
นี่พอได้เก็บเถอะ เมื่อวานนี่นะเก็บจนบ่ทัน รีบพาลงเมื่อวานนี่นะ
หลายโหดบ่
บ่เป็นไรนี่นะบ่ทันเหยียบ แต่บ่น้องเขาเด้
มันได้บ่ช วนน้องเยี่ยมกับแมงเดือนมาว่าน
หาเขากับเจ้าก็ไม่สิลาย
โอ้ยเหยียบมันมา
งานนี่จะเปิดเขาได้เมืองเหรอ
เออแม่นแล้วเนาะ
เขาก็ได้ทง
โอ้ ได้คุยปลาหยาพู ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปยามันห้องก็ที่จะไป
ตัวต้นนี่ละเมื่อยแล้วปะลุงเลย
เจ้าก็บางทียังเหนื่อยเนาะ
แม่จับกล่องก็ยังเมื่อยคือยังสิไปเหยียบอ่ะ แห้งก็เมื่อยกว่านี้ มาเห่ายัง
งูได้ค่ะงูได้ค่ะ งูได้ค่ะ โอ้โหโอ้โหงูได้ค่ะ
กุ้งกับยังเดียว
ไปจับมะขว
ตัวหนึ่งก็เอา
ไม่ยากวะ
โอ้ยแต่ตัวใหญ่ไงคะอย่างนี้ตัวนี้น้อย
เมนูย่างกุ้งพี่น้อง กุ้งปล่อยอีกได้อย่าง
ทิ่มลงอ่ะ <laughs> แล้ว ออกว่าตามหัวเล็ก
ถ้าคนใหม่มาสีแอบสีแอบแด้เป็นหัวคือหัวของปีกนี่ ยาก
มันมีไปรวมบ่
หมดไอ้ป้าอะไรเนาะ
แม่
ก็คือค่ะได้ยืมเสียมแล้วนะป้า อ่อน
เสียมสื่อ
อ๋อ
กำลังมายืมแจมแล้วคุดแล้วก็เหยียบ
เพิ่นพูดเจียมสื่อเพิ่นให้ก็เมื่อยกว่าอันเหยียบ
เดี๋ยวสิป้าเนาะเพิ่นว่า
มีอยู่พอลุงเลย
มีแต่ซับอันหญ้าน่ะออก
ขุดไปเลยขุดขุดขุดให้มันพอเบิ่มแล้วก็เหยียบอ่ะ
แม่น
ขุดขุดดีกว่า
พัฒนาที่บ้าน
เสียงสิป้าเนาะ ขุดเอาเป็นหยาเป็นป้า
อ้าวขึ้นนี่
เขาบอกขุดให้มันลมลมอย่างนี้ดีกว่าที่ป้าโอ้แต่ว่าขุดได้จะเป็น เก็บเก็บ ขุดทำนี่ที่สิพ่อลมนี่
อ่ะพูดเข้าไป ฮอดนี่ก็ได้ลาแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งมดอยู่เด้อปะลุง
เป็นกำลังใจให้กับพ่อวะ
พบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี